อืมเอา
น่าลากไปดิเอาปลาติดสอยเลย
เอาปลา
อุ้ยตกใจเลยเฮีย
อยู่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 ตัดยังไง
อุ้ย
อุ้ยใหญ่
โคตรใหญ่ฉันกลัวมองค่ะดูดิดู
กลัวอะไร
เดี๋ยววิ่งซิกแซกเลยนะ
เออ
หลังจากที่เราไปบุกทับสะเหล่ามาวันนี้มาหากินใกล้บ้านบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ถือว่ามาเช็คหมายให้น้องด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้น้องจะมาทำคอนเทนต์ด้วย แหม
อืม
ไม่บอกหรอกว่าใครอะ รอลุ้นกันเอาเองละกันแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เช็คก่อน ว่ามีตัวไหม ครั้งที่แล้วอะน้ำตรงนี้มันเยอะแล้วมันตีแล้วมันไม่กัด แต่ว่าน้ำมันเริ่มลดแล้ว เนี่ย เฮ้ยมันตามมาเธอเห็นปะข้างล่างอะ
เหรอ
น้ำลดแล้วเราก็ตีเลาะข้างหญ้าเลยนะจ๊ะ มีตัวกัดบ่ ทำไมเงียบๆ ถ้ามันกัดนี้เราจะวัดไหม
ทำไมอ่ะ
เอาก็มาเช็คเฉยๆไง
อ๋อเช็คเฉยๆ
กลัวมันเคี้ยวไง
อ๋อกูมันเคี้ยว
ถ้าเราตกขึ้นมาเนี่ยน้องไม่มีปลาตกเลยนะเพราะว่า
เอ้า
หมดบ่อแน่นอน
อืม พอเช็คคำว่าเช็คไม่มีอยู่จริง เป็นไร
มันกัดไม่รู้
กัดอะไร
โอ้กัดตรงง่ามเลย ไม่ได้บี้มันตายนะ
แล้วตายเพราะอะไร หาทางออกไม่เจอไง หืม หืม อุ้ย อยู่ปะ
อยู่ น่าจะอมอ่ะ เฮ้ย
เอาเยอะ
โอ้ เอาเข้าไปพันหญ้า
หลุด
อืม เดี๋ยวเราก็วัดซะเต็มที่เลยลอยเลยวัดแทบลอยทุกตัว
อืม
แปดสิบหกจ้าแมดด็อก
อืม
ตอนนี้เป็นคันเบสนะจ๊ะแล้วก็สาย พี อี ฮอกอายหนึ่งจุดห้า
อืม
เฮ้ย
หืม
เฮ้ยมันจะเอา เฮ้ยมันกัดไม่โดนเลี้ยวขบมามันกัดไม่โดนเฉย
อื้อหือ
ไอตัวนี้ระแวง กัดแล้วเอาห่างตบ
เอาแล้วเดินไปไหนกันเนี่ยยังไม่พออีกไง
ยัง วันนี้ที่กัดเห็นเป้ามันเป็นไซส์เล็กทั้งนั้นเลย
อืม
เราต้องให้มันกัดให้หมดก่อนให้หมดตัวก่อนไซส์เล็กอะ
อืม
ไซส์ใหญ่มันจะได้ออกมาพรุ่งนี้ไง
อ๋อ
น้องจะได้ได้ไซส์ใหญ่
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืมเอา
นี่โดนมีตัวมีตัวโดนโดนกลืนส่งกลืนลงคอ
กลืนไหมนะ
กลืน กลืนลงคอจ้ากลืนลงคออุ้ยตามออกมาจากไหนย่า
อ้าวสรุปมีตัว
อ้าวมีตัวมีตัวนะจ๊ะน้อง โหปลาช่อนคุกดินไปแล้ว
อืม ไหนอมไปเลยไง
ปลาช่อนคุกฝุ่นเออ อมไปเลยครับยักยางแก้คัน เฮ้ยเราตกกี่ตัวดีวะ
ให้สิ
จะเช็คกี่ตัวดี
เช็คให้หมดบ่อเลย เช็คให้หมดบ่อ
ให้หมดบ่อเลย น่ารักค่ะ นี่นำเทรนจะนำเทรน
สวย
เดี๋ยว จ้างร้อยเล่นล้าน
แต่งตัวอะไรมาตกปลากันเนี่ย
คอนเทนต์
เอ้าโอ้โหไม่นำเทรนอีกแล้วเนี่ยไม่นำเทรนอีกแล้ว
คอนเทนต์คนใจเขาก็ทำกันทั้งนั้นนะพี่ตอนนี้ใครเขาก็พันเทปกัน
เอ อ เออ กำลังฮิสไหม
อืม
ฮิส
เออเสื้อผ้าเสื้อผงเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใส่กันแล้ว
ฮิตตก ใช่เขาใส่กันแบบนี้
เขาใส่กันแบบนี้ประหยัด
ระวังแตก
เออ
เราจะแตกไหมเนี่ยวันเนี้ย
ระวังแตกเนี่ยฮะ
แตก
อะไรแตกจ๊ะ
แตก
ฮะหมายถึงปลาเนี่ยจะได้ปลาแตกกันไหมเนี่ย
อะไร
อ๋อแตกแตกแตก
เอาก็ต้องลองดูใครจะไป
อ๋อ
แตกแน่นอน
รู้ล่ะ
อ๋อ
ปลาเยอะอยู่นะ มันไม่ได้ขึ้นเหมือนยี่สกอะ เหมือนสวาย บุ่ม
เฮ้ยพี่เมย์มันติดอะไรไม่รู้อะ
เอ้าเหรอถอยหลังดิถอยหลังดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ติด
สะบัดไม่ออกเหรอ
ติดอะไรอะ
เอา ยังวะ
เดี๋ยวพี่ไปดูให้แป๊บนึง
ย่า
พี่มีอะไรมั้งตกน้ำนะ ย่าหรืออะไร
น่าลากไปดิเอาปลาติดเฉยเลย
เอาปลา เฮ้ย แล้วปลามันกัดอะไรอยู่ชายย่า
มันกัดตอนไหนวะ
อุ้ย
เอาติดตรงนี้อีก
ติดที่เย้ย
เอาเอา
ปลา
เธอระวังตกน้ำ
เออ เลย กัดแบบลึกๆเลย
เออ
เออ
เอา
โอ้ย
งงไหม
อะไรวะเนี่ยฮะ
โชว์กล้องหน่อยเออ
โอ้โห ตอนแรกหนูนึกว่ามันติดยาหนูก็กระตุกอยู่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เอา และอมมิดคอเลย เข้าสลึกเลย
อืม
เอา
ก็เคลียร์ออกให้เมื่อกี้เนี้ย
เออ
ตอนแรกก็ไม่เห็นว่ามันเป็นตาเอ้า
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ตกใจเลยเฮีย
อยู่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 จับยังไง
อุ้ย โอ้โห
อุ้ยใหญ่
โอ้ยใหญ่
โคตรใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยใหญ่มาก
ได้จริงเว้ย
โอ้
โอ้โหสองโลบวกพี่เมย์ช้าๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จอยจับคันนี้
เดี๋ยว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 
ไอ้จอยจับคันนี้
จอยจอยจับคันดิ อุ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดจะลงไปเหรอ
อะไรวะ
เฮ้ยมันไม่ลึกตรงเนี้ยตรงไหนไม่ลึก
กล้องกระตุกแล้วตกใจ
โอ้ย
หมาไงวะ
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าเธอไม่ได้ถ่ายอะนะ โอ้ กัดเป็นตุ๊บ
เออเออมุดจ้า พี่เมย์เก็บขันหน่อยเก็บสายหน่อย
อือฮึ อยู่ไหม
อยู่อยู่มันมุดอยู่ครับ
โอ้มันมุดอะดิใหญ่ขนาดนั้น โอ้โห
เออ
โอ้
โอ้
ทุกคนยักษ์ยางแก้คัน
อืม
ตุ้มเต็มปากเลย ไม่คิดว่าจะได้ตัวด้วยตอนแรกอะกอมั่วๆ
อืม
ปรับเนี่ยปรับหมด
ทุกคนมันใหญ่ไปว่ะ ดูดิเดี๋ยวปล่อยดีกว่า ทำบุญแล้วกัน
พี่ไม่
ปีใหม่ปีใหม่ใช่
อืมปล่อยไปกินไม่ลง
กินไม่ลงจริงมันใหญ่จริงหนึ่ง สอง สามไป
ฉันว่าบ่อนู้นนะมี
บ่อไหนอีกอะ
ดีตีอยู่ตะเกีย
ตรงไหน เฮ้ย
นั่นไงใหญ่อีกแล้วโอ้
ใหญ่ด้วย
อุ้ยเฮ้ย
โห
กูตกใจ
กัดไม่โดนใช่ไหม
กัด
เนี่ย
กัดโดน
โดนนะมันข้าบไปหลิว สายกดลงไปแล้ว
กัดแล้ว
คนน่ะตกใจ